ตอนนี้นะ เราอยู่กันที่ ที่นี่มีช้างนะ เป็น ร้านกาแฟนะแล้วก็มีร้านอาหารพื้นเมืองนะ ก็ไฮไลท์ เขาก็คือ เนี่ยช้างนะ กินกาแฟไปด้วยดูช้างไปด้วยนะ แล้วก็เขาจะมีเนี่ยให้ขี่ช้างนะ ตรงนี้ให้ขึ้น ช้างนะ แล้วมีช้าง เพิ่งเปิดใหม่ได้ยังไม่นานนะ แล้วก็มีให้ เราให้อาหารช้างอะไรประมาณนั้นนะ เนี่ยตรงนู้นนะที่ให้อาหารช้างนะ ก็ตรงนี้นะจะเป็น ร้านกาแฟนะ เป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็น ร้านอาหารพื้นเมืองนะ ก็ มาที่นี่ก็ ดูช้างกินกาแฟ กินอาหารพื้นเมืองนะ เนี่ยก็ ขี่ช้างให้อาหารช้างอาหารพื้นเมืองเครื่องดื่ม มีบริการ เขาใช้เป็นผ้าขาวม้านะในการตกแต่งนะ มีน้ำพุ เข้ามาจากปากทางน้ำตกแม่สาไม่ไกลมากนะประมาณ2 โล 2 กิโลนะไม่ไกลมาก ถนนเส้นนี้ทั้งเส้นเลยก็เป็น มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแล้วฮะ เนี่ยป้าน้อยอาหารพื้นเมืองนะ ตรงนู้นจะเป็นร้านกาแฟนะ ร้านกาแฟ มีของฝาก ค่ะ ก็จะมีของฝาก ประมาณนี้ ขออนุญาตนะ นี่เป็นของฝาก นี่ก็เป็น กาแฟนะ ร้านกาแฟ มีซุ้มที่นั่ง เช้าๆอากาศก็จะเย็นๆหน่อยนะ อากาศกำลังดีนะ ก็ สำหรับคลิปนี้วันนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะ ตรงที่เขา ให้ ขี่ช้างนะขึ้นช้างนะ เส้นทางเขาจะใช้ จะไปข้างในนู้นนะ จะเข้าไปข้างในนู้นนะ คนละ250 บาทนะ เส้นทางมี2เส้นทางนะมี2ระยะนะ15 นาทีกับ30 นาทีนะ